ครับ
สวัสดีครับผมศรัญชัย โอมวยไทยครับ
ไฟต์เราซ้อมมากี่วัน
ซ้อมมาเกือบเดือนครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ซ้อมอยู่ที่ใต้แล้วก็มาเก็บตัวที่สสมหมาย
อ๋อซ้อมอยู่ที่ใต้นี่อยู่ที่
สานฝันครับ
มีใครเป็นคู่เป้าซ้อมมาอยู่นั่นตอนนี้
มีเพื่อนๆพี่ๆในค่ายครับ
ก็พวกในค่ายที่ดูช่วยกันเนาะแล้วมาเก็บตัวที่สหมายนี่กี่วัน
10 วันครับ
10 วันได้ก็มาทำร่างกายที่นี่ด้วย
ครับ
ตอนนี้อายุเท่าไหร่ละ
14ครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
155ครับ
น้ำหนักปล่อยๆแล้วตอนนี้
39 40ครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
ครบเครื่องครับ
วันนี้จะต้องมาเจอชาตินักรบเนาะ
ครับ
เคยต่อยเขาไหม
ไม่ครับ
ครั้งแรกเลยศึกษาเก่งมันต่อยเขายัง
ศึกษาเลยครับ
ได้ดูยังเขามวยสไตล์อะไร
เดินครับ
เพราะวันนี้มาเจอเขา
ครับ
วางเกมวางแผนไงดี
ก็ตามสไตล์ครับ
ต่อยตามสไตล์เราไปก่อนมีอะไรแก้ไขอาวุธเขาเบอร์เดียวเนาะ
ครับ
ล่าสุดเราต่อยไหนไว้
ที่นี่ครับ
วันนั้นต่อยกับ
เพชรพันหมื่นล้านครับ
เปงบ้างวันนั้น
ชนะคะแนนครับ
ชนะคะแนนไปวันนั้นตะเวทกี่กิโล
34 ครึ่งครับ
34 ครึ่งวันนี้ 36.5 เลย
ที่จริงต่อยกับเฟอร์รารี่ครับแล้วก็เฟอร์รารี่ถอน
อ๋อเขาถอนไปก็เลยมาเป็นชาตินักรบแทนก็เลยปรับเวทขึ้นมา
ครับ ครับ ครับ
36.5 เมื่อเช้าชั่งแล้วเป็นไงบ้าง
ขาด2 ขีดครับพอดีครับ
มาเข้ามาสบายเนาะร่างกายกี่เปอร์เซ็นต์
ครับ 100% ครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้ก็พร้อมมาเอาชนะกับใครเหมือนเดิมเนาะ
ครับ
คุมมากี่กิโลได้คุมไหมหรือปล่อยเลย
บ่อยเลยครับ
ปล่อยเลยเนาะต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้
28 ครั้งครับ
คนจังหวัด
สงขลาครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ฝากชาวสงขลาเป็นกำลังใจให้ศรัญชัยด้วยครับ
วันนี้เต็มที่นะ
ครับผม
ขอให้โชคดีขอบคุณครับ